เคน เอสเธอร์ทำคนเขิน แก้วเป็นเหตุสังเกตได้จังหวะนี้ไม่ได้ตั้งใจแต่ใจมันไปแล้ววอวกรี๊ดโดดทำเอาแฟนคลับทั่วทั้งโซเชียลมีเดียต้องกรี๊ดลั่นบ้านพร้อมอาการเขินตัวบิดไปตามๆกันเมื่อคู่จิ้นคู่จริงที่เคมีเข้าขากันอย่างเคนภูภูมิพงษ์ภาณุภาคและเอสเธอร์สุปรีย์ลีลาสร้างโมเมนต์หวานแบบไม่ได้ตั้งใจแต่กลับทำเอาคนดูฟินจนจิกหมอนขาดเหตุการณ์สุดเอ็นดูนี้เกิดขึ้นเมื่อเคนกำลังจะหยิบแก้วน้ำแต่ด้วยระยะของแก้วที่ค่อนข้างไกลทำให้ใบหน้าของทั้งคู่ต้องโน้มเข้าใกล้กันแบบอัตโนมัติจนเกิดเป็นช็อตเผลอหอมแก้มที่ทำเอาหัวใจของใครหลายคนเต้นไม่เป็นจังหวะแก้วอยู่ไกลหน้าเลยใกล้หรือนี่คือแผนอ่อยเนียนๆวินาทีที่เคนเอื้อมมือไปหยิบแก้วน้ำที่วางอยู่ห่างออกไปเพียงเล็กน้อยกล้องก็ได้จับภาพใบหน้าของทั้งคู่ที่ค่อยๆขยับเข้าใกล้กันเรื่อยๆจนเกิดเป็นภาพเหมือนจังหวะที่เคนกำลังจะหอมเอสเธอร์แบบไม่ได้ตั้งใจสร้างความประหลาดใจและเสียงหวีดให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมากแม้ว่าทั้งคู่จะไม่ได้มีเจตนาให้เกิดโมเมนต์นี้ขึ้นมาจริงๆแต่ด้วยเคมีที่เข้ากันอยู่แล้วทำให้ภาพที่ออกมาดูเป็นธรรมชาติและน่ารักสุดๆราวกับฉากหนึ่งในซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้เลยทีเดียวหลังจากคลิปและภาพโมเมนต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ก็กลายเป็นกระแสไวรัลอย่างรวดเร็วแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวและแสดงความฟินกันอย่างล้นหลามหลายคนถึงกับยกให้ทั้งคู่เป็นคู่รักสายอ่อยที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูน่ารักน่าเอ็นดูไปหมดแม้แต่การหยิบแก้วน้ำธรรมดาธรรมดายังสามารถสร้างโมเมนต์หวานๆให้คนดูได้เขินจนตัวบิดขนาดนี้ทำให้เคนเอสเธอร์กลายเป็นที่พูดถึงอีกครั้งในฐานะคู่รักที่ความหวานไม่เคยแผ่ว